ล่องแพไปนะครับน้ำเย็นมากเดี๋ยวเราจะไปดูปฏิกิริยาของ เอฟ ซี นะครับถ้าเกิดว่าเขาจำลุงโทนี่ได้เขาจะทักทายกันยังไงนะครับ สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่นะครับวันนี้เรามาที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะอำเภอแม่วางครับเดี๋ยวเรามาดู reaction ของคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเจอลุงโทนี่เขาจะมีปฏิกิริยายังไงเราจะมาล่องแพไม้ไผ่แบบนี้ครับนี่นะฮะเราจะล่องไปสักประมาณหนึ่งหรือสองกิโลเมตรเรามาดูกันครับว่าคนที่เจอลุงโทนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปตามกันครับไป ตอนนี้เรากำลังจะ ล่องแพไปนะครับน้ำเย็นมากเดี๋ยวเราจะไปดูปฏิกิริยาของ เอฟ ซี นะครับถ้าเกิดว่าเขาจำลุงโทนี่ได้เขาจะทักทายกันยังไงนะครับ โอ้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  โอ้ โอ้ตอนนี้เรากำลังล่องแพไปครับด้านข้างก็จะมีพวกปางช้างนะครับนี่นะฮะมีช้างมีอะไร สามารถให้อาหารได้นะครับสามารถให้อาหารได้แล้วใครมาที่นี่นะครับจากเชียงใหม่มานี่ก็ประมาณสี่สิบนาทีดูครับคนเยอะมากครับวันนี้วันนี้วันพุธนะฮะแต่คนเยอะมากนะครับ มาได้สักประมาณห้านาทีแล้วนะครับห้านาทีแล้วตอนนี้คนด้านข้างคือเยอะมากนะครับเยอะมาก ดูด้านข้างเลยครับดู
โอ้ลุงโทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จอดจอดจอดลุงโทนี่จอดกันครับ
เฮียสวัสดีครับครับ
ผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมมาเลยครับ
ขอด่าผมหน่อยหนึ่งสอง
ไอ้หน้า บรรยากาศดีมากครับบอกเลยนะครับก็ไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบมันมีร่มต้นไม้อะครับมันเป็นร่มมันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ วันนี้วันพุธวันธรรมดาคนก็ยังเยอะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนน่าจะแน่นกว่านี้ ตรงนี้ยังไม่ครึ่งทางนะครับเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ บ๊ายบายครับ
ไปว่ายน้ำดู นี่แมนมันลุงโทนี่มั้งเหรอวะ จอใกล้จอกันจะลุงโทนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ แม่แรกไปแล้ว
โอเคครับครับผมครับผมครับผมครับครับ
ไอ้แม่อี
ครับผม ด้านข้างนะครับก็จะมีช้างนะฮะสามารถที่จะแบบ ให้อาหารช้างได้นะครับ
นี่ใช่ไหมครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ได้ โอ้ เออ เรียบร้อย
ดูครับผม ตอนนี้เราติด ตอนนี้เราติดอ่าติดหินครับผม
ตอนนี้ติดติดหินครับหินครับหินครับติดหินครับ
เออเออ โหดูทุกคน พายพายยังไง โอ้ย
นี่ตอนนี้แพติดครับ ตอนนี้แพติดหินนะครับ นั่นเลย
นี่ไงเราเข้าป่าแล้วครับผม
จบแล้ว ว่าจบแล้วตอนนี้ เราจะไม่ลงนะครับ เราจะนั่งอยู่ตรงนี้จนกว่าแพจะไปได้นะครับ
หนึ่งสองฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองฮึบ หนึ่งสองฮึบ
เฮ้ยดันแรงๆเนี่ยดันแรงๆ ไม่ต้องไปไหนกันครับวันนี้ อากาศดีมากครับวันนี้นะฮะไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่วางล่องแพแม่วางครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับล่องแพกันใกล้จบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ ต้องให้ด่านะต้องด่าเราต้องด่าไหมครับเราจะเจอตีนไหม ก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้นะฮะอ่าล่องแพที่แม่วางนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ตลอดเลยนะครับคนเยอะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ อ่าขอบคุณสปอนเซอร์ว้าวชาบูนะฮะหลังราชภัฏ เชียงใหม่นะครับแล้วก็บ่อตกกุ้งบ้านพาเพลินนะครับเชียงใหม่นะครับสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้คือสนุกมากไปมาแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับสวัสดีครับ